รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กองทัพบกถือเป็นเหล่าทัพที่มีประวัติความเป็นมายาวนานที่สุด และมีขนาดใหญ่ที่สุดในกองทัพไทย นับตั้งแต่รัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ได้ทรงกอบกู้อิสรภาพของไทย ต่อการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก และได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล พระองค์ได้ทำสงครามยุทธหัตถี เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 จึงเป็นที่มาของวันกองทัพบกในเวลาต่อมา กองทัพบกในยุคปัจจุบันได้มีการพัฒนาปรับปรุงทั้งโครงสร้างการจัดหน่วย และบทบาทภาระหน้าที่ เพื่อให้มีความสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ด้านความมั่นคง ทั้งในปัจจุบัน และแนวโน้มสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างต่อเนื่อง โดยมีภารกิจสำคัญจำนวนมากดังนี้ ด้านการป้องกันประเทศ กองทัพบกได้จัดตั้งหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว ในพื้นที่กองทัพภาคที่1ถึง3รวมถึงหน่วยประกอบกำลังเพิ่มเติม อีกทั้งได้มีกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางทหารกับมิตรประเทศ ทั้งในกลุ่มประเทศอาเซียน และภาคพื้นแปซิฟิก เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างกัน และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น เช่น การเข้าร่วมประชุมผบ.ทบ.กลุ่มประเทศอาเซียน ACAM ครั้งที่ 22 ผ่านระบบประชุมทางไกล การแลกเปลี่ยนที่นั่งศึกษา ตลอดจนการฝึกร่วมผสมระหว่างกองทัพบกกับกองทัพมิตรประเทศ เช่น การฝึก Balance Torch เป็นการปฏิบัติทางยุทธวิธีด้านการปฏิบัติการพิเศษ ให้กำลังพลของกองทัพบก การฝึก Vector Balance Torch เป็นการพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายของสหรัฐ การฝึกหนุมานการเดียน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และขยายผลความรู้ด้านเทคนิค ยุทธวิธี และระเบียบปฏิบัติประจำในการปฏิบัติการร่วมของกำลังรบผสมเหล่า การฝึก Chapel Gold เป็นการฝึกระหว่างหน่วยรบตามแบบของกองทัพบกไทย กับกองทัพบกออสเตรเลีย ในเรื่องยุทธวิธีของหน่วยดำเนินกลยุทธ์ การฝึก Cobra Gold เป็นการฝึกควบคุม และอำนวยการยุทธร่วม ผสมในลักษณะพหุภาคี ระหว่างกองทัพไทย ร่วมกับกองทัพบกสหรัฐ และกองทัพจากมิตรประเทศอื่น ๆ ที่ได้รับการอนุมัติให้เข้าร่วมฝึกเป็นต้น ด้านกำลังพล กองทัพบก มีการพัฒนาระบบการคัดเลือกบุคคลเข้าปฏิบัติงานในกองทัพบก ภายใต้ชื่อโครงการ คลิกเดียวจบ ครบทุกการสอบ หรือ One Stop Service พัฒนาระบบการรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ด้านส่งกำลังบำรุง กองทัพบก ได้ให้ความสำคัญในการดำรงสภาพ และซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ เพื่อยืดอายุการใช้งาน เช่น การซ่อมบำรุงอากาศยาน การซ่อมบำรุงยานยนต์สายพาน การปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสิ่งปลูกสร้าง เป็นต้น นอกจากนี้ กองทัพบกยังได้มีการดำเนินการระบบสารสนเทศสายงานส่งกำลังบำรุง ล็อกมิส มุ่งเน้นการบริหารจัดการอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกอีกด้วย กองทัพบกยังให้ความสำคัญในภารกิจการพัฒนาประเทศ และการช่วยเหลือประชาชน โดยมีการจัดตั้งชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของกองทัพภาค ซึ่งผ่านการฝึกอบรมเพิ่มขีดความสามารถในการบรรเทาสาธารณภัย ทั้งภัยแล้ง ภัยหนาว วาตภัย และอุทกภัย รวมถึงได้มีการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน และแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ตลอดจนมีการใช้อากาศยานลำเลียงผู้ป่วย เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินจากพื้นที่ห่างไกล อีกทั้งยังจัดให้มีโครงการจักรยานสานฝันปันสุข เพื่อมอบให้กับเด็กๆ ที่มีความจำเป็นนำไปใช้เป็นพาหนะสำหรับเดินทางไปโรงเรียน และยังมีโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา เพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารอีกด้วย ที่สำคัญที่สุด กองทัพบกสนับสนุนการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ปกป้องมิให้มีการล่วงละเมิดพระบรมเดชานุภาพอย่างเต็มขีดความสามารถ ตลอดจนเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข